ทุกคนรอบนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องระบบของ Guide Quest ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมนะครับผมซึ่งเจ้าระบบ Guide Quest เนี่ยจะเป็นตัวช่วยผู้เล่นใหม่ที่มาทำให้เราสามารถเข้าถึงตัวละคร tier 2ได้เร็วขึ้น เหมือนว่าได้ตัวมาตั้งตัวเร็วขึ้นนั่นแหละ ถ้าเกิดเริ่มเล่นใหม่หรือว่าตัวละครยังมีไม่เยอะอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าถึงตัวละครได้ดีขึ้น ก็คือแบบมาแป๊บเดียวได้ tier 2ใช้งานเพิ่มแล้วนั่นเองนะครับผมโดยที่การที่จะเข้าไป Guide Quest ได้เนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดคุณมีตัวละครเยอะเนี่ย Guide Quest อาจจะไม่โผล่ให้คุณใช้นะครับผมเพราะว่า Guide Quest เนี่ยมันจะโผล่คนที่ตัวละคร tier 2มีไม่เยอะนั่นเองนะครับผมซึ่งมันสามารถเช็คได้ว่าตัวละครคุณที่คุณมีเนี่ยมันเข้าข่าย ผ่านเกณฑ์หรือว่าเลยเกณฑ์ไปแล้วบ้างนะครับผมตัวละครที่คุณมีเนี่ยถ้าตัวละครใน list นี้เนี่ยทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ต้องขยายภาพนิดนึงอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 7 3 21ใช่ไหม7 3 21นะครับผมถ้าเกิดตัวละครทั้ง21ตัวของคุณเนี่ยยังไม่เป็น tier 2เนี่ยหมายความว่าคุณยังสามารถทำ Guide Quest ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวละครที่คุณมีเนี่ยทั้ง21ตัวนี้เนี่ยเป็น tier 2หมดแล้วเนี่ยไม่สามารถทำ Guide Quest ได้นะครับผม โดยที่ Guide Quest มาช่วยอะไรบ้าง Guide Quest เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวของ quest ที่เข้ามาช่วยในการทำ tier 2ให้ง่ายขึ้นอย่างที่บอกไป โดยที่เงื่อนไขของการทำก็ตัวละครที่คุณมีเนี่ยมันต้องไม่เกิน tier 2นั่นเองนะครับผมใน21ตัวนี้นะตัวใดหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมซึ่งพอเมื่อคุณเข้าเกมแล้วเนี่ยให้คุณกดตัวของ อะไรวะ exclamation mark หรือว่าเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับผมพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวของ Guide Quest มาให้ตรงนี้นะครับผมก็เข้าไป แล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยตัวละครที่มันยังไม่ผ่านเกณฑ์น่ะมันก็จะโผล่มาให้คุณเลือก ก็คือตัวละครที่คุณยังไม่เวล6 60 tier 2นะครับผมต้องบอกว่ายังไม่ tier 2แล้วกัน เดี๋ยวมีคนสับสนระหว่าง 60 กับ tier 2ไงก็คือตัวละครที่ยังไม่ tier 2เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เลือกเพื่อที่จะทำ quest เอา tier 2มาง่ายๆนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครที่เลือกได้เนี่ยมีทั้งหมด21ตัวใช่ไหมแล้วก็คุณสามารถทำ quest อันนี้เนี่ยซ้ำกันได้สูงสุดถึง10ครั้งนั่นเอง หมายความว่าถ้าคุณมีตัวละครน้อยเนี่ยอย่างน้อยๆหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่างน้อยๆใน ID คุณเนี่ยถ้าทำ quest พวกนี้ไปเนี่ยครบแล้วเนี่ยคุณต้องมี tier 2อย่างน้อย10ตัว บวกกับ tier 2ที่แจกอีก3ตัวของหมดเนื้อเรื่องกัปตันอเมริกา ตัวของแบ็กวิโดแล้วก็ไอรอนแมนเนี่ยแล้วก็ชาลอนโรเจอร์ tier 2เนี่ย ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะสามารถมีตัว tier 2อย่างรวดเร็วนะครับผมทั้งหมด10เท่าไหร่14ตัวนั่นเองนะครับผมถือว่ารวดเร็วมากนะครับผม แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวของ Guide Quest เนี่ย คือ ตัวที่คุณเลือกมาเนี่ยจะได้รับส่วนลดในการซื้อชุดด้วยนะครับผมตัวชุดที่จะลดเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เขา list มาให้ดูตามนี้เลยก็เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับผมอ่ะก็เริ่มจากโลกิฮัก ชุดพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเลือก Guide Quest ตัวไหนมาเนี่ย มันจะลดราคาเหลือ 50% นะครับผม โดยที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะลด 50% คุณต้องรอ Black Friday หรือว่าตัวของอีเวนต์ครบรอบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเลือกตัวละครพวกนี้เนี่ยใน Guide Quest มันจะมีตัวเหมือนโปรโมชั่นพิเศษขึ้นมาให้คุณซื้อนั่นเองเดี๋ยวลองเลือกให้ดูนะครับผม ซึ่งมันก็มีทั้งหมด21ชุดตามตัวละคร21ตัวนั่นแหละนะครับผม ก็ไล่ดูได้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีชุดอะไรให้ซื้อบ้างนะครับผมอย่างชุดล่าสุดวิชั่นก็ยังมีให้นะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทำ tier list ให้เผื่อใครยังแบบเลือกไม่ถูกว่าแบบแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนนะปั้นก่อนปั้นหลังนะครับผมเดี๋ยวแอดทำให้นะครับ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนว่ามันเข้าอะไรยังไงเนาะโอเคไหม ให้ดูคร่าวๆแล้วมาดูในเกมกันบ้างนะครับผมเราเลือกใครดี แอดเลือก tier 2แอดเลือกชูริแล้วกันเพราะว่าแอดอยากทำตัว sup ตัว damage ID รองแอดมีเยอะแล้วนะครับผมอันนี้คือมาที่ ID รองนะเพราะ ID หลักเรา tier 2หมดแล้วนะครับผม ID รองพอเลือกปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเขาถามว่าจะเลือกจริงเปล่าจะเลือกจริงเปล่าเลือกครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี quest มาให้นะครับผมชูริของคุณเนี่ยก็จะมี quest มาให้ปุ๊บเห็นไหมแล้วก็มีเนี่ยโปรโมชั่นขึ้นมา 50% นะครับผมซึ่งไอตัวของโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยคุณต้องซื้อก่อนจะทำ quest เสร็จนะ ถ้าทำ quest เสร็จแล้วมันไม่ขึ้นให้ซื้อนะมันไม่ลด 50% ให้นะหมายความว่าพอคุณกดเลือกแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะซื้อชุดไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดจะซื้อชุดนี้แน่นอนก็ซื้อไปแต่ถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยคุณจะมาซื้อตอนหลังหลังจากจบ quest ไม่ได้นะ คุณสามารถซื้อระหว่างที่คุณนี้ได้นะครับผมซื้อระหว่างที่คุณเนี่ยสามารถซื้อระหว่างที่คุณทำ quest ได้ตราบใดที่คุณยังทำ quest ไม่เสร็จเนี่ยเพราะว่าจะเห็นว่าล่างสุดเนี่ยมันคือ tier 2ใช่ไหม พยายามเห็นเป็น tier 2นะเนี่ย tier 2ก็คือมันจะมี quest อย่างเงี้ยก็คือเนี่ย quest ง่ายๆแบบว่าให้คุณเล่นตัวของหมวดเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยด่าน 2-1 ง่ายๆอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ย quest มันง่ายอ่ะเนี่ยดู quest สิ เห็นปะอัพเวล10ชูริอย่างเงี้ยเห็นปะ มัน quest ไม่ได้ยากอ่ะเพราะงั้นเนี่ยการทำ tier 2มันง่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผม นะ tier 2มา เนี่ย quest มันจะง่ายนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยนอกจากที่คุณจะทำ tier 2ง่ายแล้วเนี่ยคุณจะได้ของมาใช้เพิ่มเติมด้วยแล้วก็มีตัวของชุดในราคาที่ถูกลงมาให้คุณซื้อด้วยนั่นเองนะครับผม เห็นไหมแบบมีกล่องสุ่มของให้ด้วยมี bio ให้เอาไปอัพดาวเพิ่มอะไรเงี้ย quest มันจะง่ายมากนั่นเองนะผมดูดิโอ้ของแจก แล้วอย่างเงี้ยคุณก็จะมีตัวละคร tier 2ใช้งานอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วันแล้วกัน เพราะงั้นก็อย่าลืมมาทำกันนะครับผม เลือกได้10ตัวนะเลือกดีๆถ้าเลือกไม่ถูกเพจเรา มี tier list ให้นั่นเองนะครับผม ส่วนใครที่ทำ tier 2ไปหมดแล้วก็ ไม่ต้องห่วงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเพราะ ID หลักแอดก็ไม่มีให้เลือกนะ ID หลักแอดก็ tier 2หมดแล้ว ก็ไม่มี guide quest ให้เล่นนะ <laughs> ไม่ขึ้นให้เห็นปะ เพราะงั้นเนี่ยก็นั่นแหละ <laughs> ใครที่ยังเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยควรจะมาทำ guide quest นะ ก็ถ้าเกิดหาไม่เจออย่างที่บอกไปว่ากดตรงนี้นะครับผมเครื่องหมายตกใจแล้วเดี๋ยวมีขึ้นมาให้นะครับผม guide quest นั่นเอง สำหรับตัวของ guide quest ก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย